สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมต้นแคปกันนะครับวันนี้อยู่กับเจ้าปืน 008 นะครับจากค่ายยิ่งไปนั่นเอง นะ 008 นี่อันนี้คือแกะมาเรียบร้อยแล้ว ก็จากคลิปที่แล้วนะฮะก็คือ หลังจากที่ทำการทดสอบในการยิงนะก็รู้สึกว่ามันยังเบาๆไปหน่อยนะ เราก็จะเจอปัญหานิดนึงปัญหาของมันก็คือ ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นทุกกระบอกหรือเปล่านะก็คือตัวนี้ เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูนี่ก่อนเดี๋ยวเอานี่ออกก่อน นี่อ่ะ นี่นะไอ้ตรงนี้เดี๋ยว ตรงนี้ เห็นรูตรงนี้ไหม นี่ตรงนี้ มันมีหน้าที่ รับตัวนี้ นี่ รูของตัวนี้ นี่ตรงนี้ลองนี้นะ มันต้องเข้าไปอยู่ในนี้ เนี่ยมันต้องเข้าไปอยู่ในนี้แต่เผอิญว่า ไอ้ปืนที่พี่แกะมาเนี่ย มันแน่น เนี่ยเวลาพอมันจะเอาเดือยตรงเนี้ยนะ เดือยตรงเนี้ย ใส่เข้าไปในรูตรงนี้นะปุ๊บมันแน่นมากพอมันแน่นปุ๊บเนี่ยเวลาพอเราเอาสปริงไปขึงไว้เนี่ย ปั๊บเนี่ย แล้วเวลาเรา จะง้างเนี่ยปั๊บปกติมันต้องแบบพิ้วๆอย่างนี้ใช่ไหม แต่ของเดิมมันมานี่คือแบบแน่นมากอะคือแบบง้างนี่ออกมาปุ๊บแล้วพอปล่อยมันก็จะค่อยๆตีกลับไปช้าๆนะมันจะหนืดเนี่ย ปกติมันต้องแบบ แต่นี่คือแบบ อย่างเงี้ย มันเนี่ยมันช้ามันหนืดก็เลย ทำอะไรก็เลยทำการหากระดาษทราย ลูบแม่งเลย นี่ หากระดาษทรายลูบแม่งเลย นี่ตรงนี้เห็นปะ นี่ตรงนี้ ขัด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 อันนี้ลองเทสดูนะลองขัดดู ให้มัน เล็กลงกว่าเดิม เนี่ย ตรงนี้นะ เนี่ยให้มันเล็กลงกว่าเดิม พอมันเล็กลงกว่าเดิมแล้วปุ๊บ เราก็จะใส่ลงไปในตรงนี้ได้ยังง่ายได้ นี่ตรงนี้ นี่เห็นไหม นะ มันก็จะสวิงได้ง่าย ลื่นๆนะ ใช้อะไรขัดเหรอก็จะใช้ตัวนี้ ใช้กระดาษทราย นะกระดาษทรายเบอร์อะไรก็ได้แต่อย่าไปเอาละเอียดมากเดี๋ยวมันไม่ค่อยหลุดเดี๋ยวมันไม่ค่อยแบบ มันไม่ค่อยกัด นะ ประมาณนี้ นี่ เราก็จะได้ ตัวนี้ลงไป ฟึบ มันก็จะลื่นๆนะอันนี้คือเราจะมาประกอบให้ดูนะว่าเราจะประกอบยังไงกันบ้างแล้วขัดแต่งตรงไหนบ้างนะก็ พี่ก็ได้ทำการ นี่ขัดตรงนู้นตรงนี้ คือใช้คัตเตอร์ก็ได้นะสมมติคิดซะว่าอันนี้เป็นคัตเตอร์แล้วกันนะ เนี่ยก็ ตัด แต่งให้มันเรียบร้อยเก็บงานให้มันเรียบร้อย เนี่ยดูจากตรงนี้เนี่ยเห็นปะ เนี่ยแถวๆนี้เนี่ยเห็นปะเห็นมันเป็นรอยคราบขาวๆปะเพราะของเดิมจากโรงงานมันจะเป็นเศษพลาสติกแบบ โดเดออกมาเต็มไปหมดเลย เวลาเราเปิดปิดอย่างเงี้ย มันจะไปสีโดนกันนะพอมันไปโดนกันปุ๊บมันก็จะฝืดๆหน่อยดังนั้นเราก็เลยนี่ต้องตัด นี่ให้มันแบบเนียนๆเห็นไหมแบบนี้ เนี่ยให้มันเนียนๆไป เท่ากันทั้งสองด้าน ตอนแรกมันจะยื่นออกมาอย่างงี้ ยื่นออกมาอย่างงี้ พวกเศษพลาสติกอันนี้ตัดไปเรียบร้อยแล้ว นะแต่งเรียบร้อย เนียน เรียบร้อยเลย เดี๋ยวส่วนตรงนี้ แล้วก็นี่ วิธีการใส่นะก็ ตัวนี้เดี๋ยวหาโฟกัสให้มันก่อน โอเคก็วิธีการใส่นะก็เอานี้ใส่เข้าไปในรูนี่ เข้าไปรูนี่ ใส่เข้าไปในรูเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็จับตรงนี้ค้างไว้กดไว้ แล้วเราก็จับอันนี้สปริงเนี่ยอ้อมขึ้นมา นี่ อ้อมขึ้นมา ให้มัน อยู่ตรงนี้นะวางอยู่บนนี้ นี่ประมาณนี้ นะเสร็จเรียบร้อย นี่ ไกปืน ไอ้ไกปืนเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นทุกกระบอกหรือเปล่า เห็นได้ตรงนี้ไหม เดี๋ยวนะหาโฟกัสก่อน นี่นะ ไกปืนตรงจุดนี้ เห็นจุดนี้ไหม ตรงจุดเนี่ย
อ้าว หาย <laughs> ไอจุดๆเนี่ย ไอจุดๆตรงนี้เห็นไหม มันก็คือแกนของตัวนี้นั่นเอง นี่นะ อันนี้คือตัวดันโม่นะ ตัวนี้นะ ตัวนี้คือตัวดันโม่ ตัวนี้คือไกปืน นี่คือสปริง เดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง เนี่ย สปริงจะต้องอยู่ ในตำแหน่งนี้ นะ อ่ะ ส่วนอันที่จะมีปัญหาเนี่ยก็คือตัวดันโม่ บางที ไม่แน่ใจว่าจะเป็นทุกกระบอกหรือเปล่า หรือว่าเป็นบางกระบอก ไอตัวดันโม่เนี่ยมันชอบหลุดออกมาจากแกนของมัน นะ เพราะว่าทางโรงงานเขาก็ไม่ได้แบบย้ำ ตัวหัวพลาสติกตรงนี้นะ เลยทำให้อาจทำให้ไอตัวเนี้ยมันหลุดออกมาได้ ประมาณนั้น ทีนี้วิธีการแก้ของพี่ก็คือหาอะไรก็ได้ กดมัน หรือหาความร้อน เอาอะไรวะ เอามีด เอาไขควง เอาแบบเนี้ย ไปลนไฟ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ กดตรงนี้มัน กดฟืบลงไปหน่อยหนึ่งนะ ให้หัวมันน่ะใหญ่ๆหน่อย แบนๆ กว้างๆหน่อย ไอเนี้ย ไอตัวดันโม่จะได้ไม่หลุดออกมา อ่ะ ประมาณนั้น นี่ อ่ะ แล้วทีนี้ เราก็จะทำการประกอบ
นั่งก่อน นี่เราก็จะทำการประกอบนะปึ๊บแล้วก็ไอ้ตัวนี้ เห็นนี่ไหมตรงนี้นะแล้วตรงนี้นี่อันนี้คือ ตำแหน่งนี้ก็คือแกนของตัวใหญ่ๆเนี่ย ตัวใหญ่ๆเนี่ย เราก็ใส่มันเข้าไปเลย เดี๋ยวเราเอาสปริงใส่เข้าไปในรูนี้ก่อนนะ ปึ๊บ แล้วก็ใส่อย่างนี้ แล้วเราก็เอา ตัวดันโม่ขึ้นมา วางไว้อยู่บนนี้ เห็นไหมมันจะมีแท่นนี้ตรงนี้เห็นไหม แล้วก็มันมาวางไว้ แค่นั้นเอง นะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ เอานี้มา ใส่ลงไป นะ ตัวฝั่งลำกล้องนะใส่เข้าไป เรียบร้อยแล้วเราก็ เอาฝั่งนี้ นะฝั่งนี้ ใส่ลงไปอีกทีหนึ่ง วางให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง แล้วมันจะลงล็อกเอง นะ ปึ๊บ ตรงจุดนี้ต้องค่อยๆระวังอย่าให้ข้างในมันเลื่อน นี่เราก็ดูมุมดูอะไรให้มันตรงกันก่อนนะก่อนที่จะกดมันลงไป แล้วเราก็กดลงไปเบาๆช้าๆนี่แล้วเดี๋ยวมันจะเข้าค่อยๆเข้าไปเอง นะ เรียบร้อย เสร็จแล้วเพราะรุ่นนี้มันเป็นรุ่นไม่ต้องใช้น็อตไง ส่วนตัวนี้ไม่รู้ดิใครอยากใส่ก็ใส่ได้นะ นี่ นี่ วิธีการใส่ก็นี่แค่ใส่เข้าไปในรูมันนี่นะมันก็มีรูของมันอยู่ นี่ปั๊บแล้วก็ใส่เข้าไป ปึ๊บอย่างเงี้ยแล้วก็กดเข้าไป เสร็จละ ง่ายไหม008นี่เป็นญาติกับ007ป่ะเนี่ย นี่ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะลองยิงดู ถือว่า เจ๋งเลย นะ นี่ก็เป็นวิธีการถอดประกอบปืน เราเรียกกันว่าประกอบปืนแล้วกันเพราะว่าวิธีการถอดจริงๆแล้วมันก็ถอดเหมือนกับตอนประกอบนั่นแหละ ก็หา ไขควงนะสกุลไลท์เนี่ย แหย่เข้าไปกึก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 เหมือนกับทุกๆคลิป พวกคลิปแต่งปืนที่ใน คลิปก่อนหน้านี้นะ มีเยอะมากเลยวิธีจะสอนวิธีการแกะปืนนะ อันนี้จะมาสอนวิธีการประกอบปืนซึ่งมันก็ไม่ได้แตกต่างกันนะ ซึ่งพี่ได้สอนให้เห็นแล้วว่ามันวาง ตำแหน่ง อยู่ตรงไหนกันบ้างอะไรเงี้ยพวกไกปืนนกสับอยู่ตรงไหนบ้างนะเผื่อน้องๆคนไหนที่ ประกอบไม่เป็นหรือว่า อยากจะหัดถอดประกอบดูนะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่จะช่วยให้น้องสามารถประกอบหรือว่าแกะปืนได้นะแล้วก็สามารถประกอบได้อย่างถูกจุดถูกตำแหน่งของมันนะมันก็จะทำให้ปืนทำงานได้เป็นปกติตามระบบของมันเหมือนเดิมนะ นี่ นี่ประมาณนี้อันนี้คือเป็นตัวโมเดลยิงไป888เนี่ยยิงไป888นะค่ายิงไป888แต่ว่ามันเป็นชื่อรุ่น008นะ นี่อันนี้คือชื่อรุ่นมันชื่อรุ่นลำกล้องยาวเนี่ยเราเรียกกันว่า008นะแต่เป็นค่ายยิงไป นะครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะนี่คือการสอนวิธีการ ประกอบปืน นี่ส่วนโม่ที่เห็นด้านล่างนี่ด้านข้างนี่นะ ก็จะเป็นโม่ของมันนั่นแหละ เห็นไหมว่ามันมี3ระดับ เห็นไหม เผื่อมองไม่เห็นต้องวางงี้ อันนี้คือโม่ของ ค่ายยิงไปนะครับ ส่วนอันนี้เป็นโม่ของ JP 383นะ พวกรุ่น Eagle หรือว่าเป็นรุ่น383ปกติ ก็จะใส่โม่ตัวนี้ เฮ้ยใส่ตัวนี้ไม่ได้เว้ยอ๋อตัวนี้เป็นของJP 383ปกติ ส่วนไอ Eagle นี่ของมันก็อยู่นี่ เอ๊ะแต่เราไม่เคยลองเว้ยเฮ้ยใส่ด้วยกันได้ใส่ด้วยกันได้ขนาดเท่ากัน ดู นี่ขนาดเท่ากัน ใส่ได้ใส่ได้ ลองเทส ใส่ได้อยู่ อ่ะ นี่ไปได้ เรียบร้อย อ่ะถ้าเป็นค่าย JP ก็จะใส่ของมันได้หมดนะ เหมือนกันเหมือนกัน นะเก็บไว้ก่อนแล้วส่วนค่ายยิงไปนะมันก็จะใส่ของเพื่อนมันได้หมดนะ ถ้ามันเป็นค่ายเดียวกันก็จะใส่ร่วมกันได้หมด นี่ประมาณนี้สมมติใครซื้อปืนไปหลายๆกระบอกแล้วสมมติปืนบางอันพังหรืออะไรเงี้ยเราเก็บโม่ไว้แล้วเราก็เอาเตรียมเอาลูกใส่ให้ไปเรียบร้อยแล้วเราก็พกไป สมมติลูกนี้แม่งยิงปุ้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 งหมดปุ๊บถอดปุ๊บออกมา ถอดปุ๊บเอาอันใหม่ใส่เข้าไปปุ๊บ แล้วก็ยิงเล่นต่อได้ในทันทีนะ ในกรณีที่จะต้อง ออกไปยิงสู้กับเพื่อนๆนะ <laughs> แล้ววิธีการแกะโม่ออกเนี่ยนะ ความเท่ของมันอยู่ตรงไหนนะ สมมุติว่า เราใส่เข้าไปแล้วนะปึ๊บ ปึ๊บปิดใช่ไหมเวลาเราจะถอดโม่ออกมาปึ๊บเปลี่ยนกระสุนใช่ไหม เราดึงมันตรงนี้เสร็จปึ๊บนี่ขึ้นมาแล้วเราจับตรงนี้เนี่ยจับตรงนี้เนี่ย ดึงขึ้นมาแล้วเราก็ปล่อยเข้าไปเหมือนดีดอ่ะ อันนี้ทำทางเนี่ยอารมณ์ประมาณเนี้ย นะ <laughs> ประมาณเนี้ย มันต้องมีที่หน่อย ปึ๊บแล้วเราก็ดึงมาแล้วก็ปล่อย โอ้ย เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นไอเนี้ยรุ่น JP 383อ่ะ โอ้โหจะทำแบบโคตรมันเลยดึงออกมาปั๊บแล้วก็ปล่อยตรงนี้แล้วดึงตรงนี้กลับมาก่อนนะปึ๊บแล้วก็ปล่อยปึ้มมันจะโดดขึ้นมาอย่างนี้นะฟิวออกมาอย่างนี้นะแล้วเราก็เอามือข้างนี้รับไว้ แล้วลูกกระสุนมันก็จะหล่นเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาอันใหม่ใส่ โคตรเท่เลยแบบนั้นนะ เนี่ยประมาณนี้อ่ะเอาเป็นว่าอันนี้คลิปนี้ก็เป็นคลิปของเจ้าตัว008แล้วกัน นะอย่าเพิ่งไปพูดถึงปืนตัวอื่น <laughs> โอเคแล้วไงยังไงก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะสอนวิธีการประกอบปืนของตัว008นะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะเพื่อเพื่อนคนไหนแบบอยากซื้อปืนนะอาจจะได้ติดต่อเข้ามาได้นะฮะหรือว่าร่วมพูดคุยนะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวต้นแคปกันได้นะครับอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับไป